ยังคงอยู่ที่ภารกิจของกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลาด้วยเยี่ยมบ้านบานงผ้าพื้นถิ่นอัตลักษณ์ชายแดนใต้ระบุพร้อมผลักดันเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรกกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านบานงตั้งอยู่เลขที่ 49 ถนนนวลสกุล 3 อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อพบปะและรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะจากเจ้าของแบรนด์บานงที่อนุรักษ์สืบสานผ้าพื้นถิ่นอัตลักษณ์ชายแดนใต้มากว่า 8 ปีเป็นการต่อยอดความดั้งเดิมจนเป็นที่ยอมรับ
กรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุ พร้อมที่จะผลักดันผ้าบานงอัตลักษณ์ชายแดนใต้นะครับโดยท่านบอกว่าร้านบานงเป็นต้นแบบของการส่งเสริมอัตลักษณ์มาลายู และเป็นการทำงานของหลายหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริม โดยเริ่มจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาร่วมกับพี่น้องประชาชน ในการที่จะฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายในพื้นที่ จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของท้องถิ่นนะครับสำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้มีศักยภาพในทุกมิติ โดยเฉพาะวัฒนธรรมการแต่งกายเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ที่ต้องผลักดันและเป็นจุดขายของพื้นที่ครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.และคณะก็ได้ลงพื้นที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนแล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมชมการสาธิตการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กเล็กจากนั้นได้นำคณะเยี่ยมครอบครัวของเด็กหญิงสุนิสาละแมสะอาดนะครับอายุ 1 ปี 9 เดือนอยู่บ้านเลขที่ 114/1 หมู่ที่ 4 ตำบลพิเทนซึ่งมีร่างกายแขนขาลีบน้ำหนักน้อยเตี้ยแคละผอมไม่สามารถเดินและช่วยเหลือตนเองได้อาศัยอยู่กับบิดามารดาซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้มีเพียง300 บาทต่อวันเลี้ยงสมาชิกครอบครัวถึง 7 คนมารดาไม่ได้ทำงานเพราะมีโรคประจำตัว
เสร็จแล้วได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของนายหญิงมาลาตีสมาแออายุ 4 ปี 9 เดือน บ้านเลขที่ 24 ครับ หมู่ที่ 1 ตำบลบางตาวา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นป่วยเป็นโรคโปโนซินโดรมที่มีการพัฒนาล่าช้า สภาพร่างกายเนี่ยผอมและก็เตี้ยขาโก่ง กระดูกเปราะง่าย แต่สามารถช่วยเหลือตนเองเบื้องต้นได้ อาศัยอยู่กับบิดามารดา โดยพ่อมีอาชีพรับจ้างประมงพื้นบ้าน รายได้ไม่แน่นอนครับด้านเลขาธิการสบต.ก็เปิดเผยว่าสุขภาวะและโภชนาการในเด็กเล็กส่วนหนึ่งมาจากภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ดังนั้นการดูแลและแก้ไขปัญหาสุขภาวะและโภชนาการในเด็กเล็กเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข เพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ซึ่งสอบต.ได้เดินหน้าเรื่องดังกล่าวมากว่า 2 ปีนะครับนำเข้าคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ในทุกภาคส่วนเนี่ยพร้อมเดินหน้าที่จะดูแลป้องกันตั้งแต่เด็กวัยเจริญพันธุ์และมารดาตั้งครรภ์ดูแลทั้งระบบ พร้อมที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการต่ำในเด็ก และการขับเคลื่อนด้านการศึกษา การสร้างอาชีพให้กับครอบครัวครับ
โอกาสนี้กรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เปิดเผยถึงแนวทางหนุนเสริมของรัฐบาลว่า ในส่วนของการแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการต่ำของเด็ก เป็นภารกิจที่ทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันขับเคลื่อน ซึ่งรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนในทุกมิติ และต่อยอดในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก แต่ในระยะยาวต้องให้ครอบครัวมีอาชีพที่มั่นคง โดยเฉพาะสตรีในพื้นที่ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก รัฐบาลจึงมีนโยบายในการขับเคลื่อนอาชีพให้กับสตรีควบคู่ไปด้วยครับ